คณะกรรมการดำเนินการพัฒนาศักยภาพชมรมเครือข่าย
พัฒนาศักยภาพชมรมเครือข่ายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเมื่อวันที่
การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตามโครงการเสริมสร้างพลังเครือข่ายทางวิทยาศาสตร์การกีฬา
24 มีนาคม 2558 เวลา
รู้สึกดีเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้
9 นาฬิกาที่ผ่านมา ณโรงแรมแพรวอาภาเพลส
ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ
อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาศาสตร์การกีฬา
ซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญในการพัฒนาสุขภาพของประชาชน
ได้มาเป็นประธานเปิดการพัฒนา
ให้มีสุขภาพที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมและสติปัญญา
ศักยภาพชมรมเครือข่ายออกกำลังกายเพื่อสุขภาพซึ่งมีนางสาววนิดาพันธ์สะอาดเป็นผู้กล่าวรายงาน
เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนได้ตื่นตัวและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย
วัตถุประสงค์ในการจัดงาน เพื่อต้องการนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้
สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจึงได้มีการจัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนการดำเนินงานของชมรมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
พัฒนาศักยภาพของชมรม และผู้นำการออกกำลังกาย
ทั่วประเทศจำนวน
ให้มีทักษะในการส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับเด็ก
162 ชมรมชมรมละ 7,000 บาท และจัดให้มีการพัฒนาศักยภาพชมรมเครือข่ายการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพขึ้น
เยาวชนและประชาชน ได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้องและเหมาะสม
ระหว่างวันที่
ซึ่งเป็นแนวทางในการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชน
24-26 มีนาคมโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้
และได้เห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตนเอง
1. เพื่อพัฒนาชมรมเครือข่ายการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
และครอบครัวให้มีความสมบูรณ์แข็งแรง
2. เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้ของผู้นำและ
ทั้งร่างกาย จิตใจอารมณ์ สังคมและสติปัญญาอันเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศและยังเป็นการสร้างเครือข่ายการออกกำลังกายไปสู่ภูมิภาคต่อไป
ชมรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ 3. เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้มีวิทยากรที่มีความสามารถ ให้สามารถนำออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องไปสู่ส่วนผู้นำการออกกำลังกายจากชมรมต่างๆในเขตภาคกลางจำนวน 88 คน และในการอบรมโดยวิทยากรจากสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬา บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันใช่ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการอบรมการเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กรรมนี้ทุกท่านค่ะ ก็ดิฉันก็ดีใจค่ะที่ได้มาเจอเครือข่ายนะคะในภาคกลางค่ะ ก็ถ้าจะเป็นผู้ใหญ่ของกรมนะคะ เพราะว่าวันตอนนี้ที่กรมก็มีงานเยอะค่ะ ท่านมีผู้บริหารระดับสูงก็มีภารกิจนะคะ ถ้าเกิดว่าการค่ะมีของขายเยอะเชียวค่ะนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่อยากกลับนะคะ ก็ย้อนว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนที่เคยอย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ย นอกเป็นนโยบายที่ชัดเจนนะคะ ก็ต้องถือว่าเป็นนโยบายที่ชัดเจน หลาย ๆ ท่านที่ทำงานจนคนเห็นว่าการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเนี่ยจริง ๆ แล้วสำคัญ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสุขภาพแต่ว่าในระดับกีฬาเป็นเลิศเนี่ยกีฬาอาชีพเนี่ยมันเป็นที่ท่านได้ท่านเราก็จะถ่ายทอดเต็มที่นะคะ วิทยากรของเราท่านก็รับเต็มที่ เพราะฉะนั้นเราก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราพูดเสมอๆค่ะ ก็คือเราได้ใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างเต็มที่ เราก็ไม่มีความสบายใจทุกครั้งถ้าเรามาจัดอบรม แล้วคนเข้ารับการอบรมเนี่ยไม่พร้อมไม่พร้อมคือถ้าเกิดหุ่นไม่พร้อมจะมาออกกำลังกายก็จบแล้วใช่ไหมอย่ายอมแพ้วิทยากรนะคะ เดี๋ยวจะค่ะวิทยากรพยักหน้าแล้วอย่ายอมแพ้อาจารย์เต็มที่นะคะค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากให้มองว่ามาครั้งนี้มารับการสนับสนุนเป็นเรื่องใหญ่ แต่เราอยากให้มองว่ามารับการพัฒนาศักยภาพเป็นเรื่องใหญ่นะคะ มากกว่าจำนวนเงินที่ท่านได้รับ เพราะจริงๆแล้วเงินที่เราให้เนี่ย แล้วถามว่าณวันนี้คนถามว่า ในชีวิตเนี่ยคนเนี่ยค่ะ พัฒนาตัวเองที่ อบรมนะคะทุกโครงการนะคะก็จะมีขั้นกลางแต่ว่า
ท่านกดไลค์หนะครับนี่นะครับฝาก ทุกท่านที่อยู่ภายในห้องนี้นะ นะครับขอพลังเสียงหน่อยฮะหนึ่งนับผมนับ1 2 3เลยเฮ้กดไลค์พร้อมกันนะฮะ1 2 3
โอ้เสียเข้ากล้องเหรอคะ
นะครับยังนะฮะอีกนิดนึงฮะอีกนิดนึงหมดยังฮะ กล้องนี้ฮะกล้องนี้ โต๊ะนี่มีทั้ง
ก็สำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพชมรมเครือข่ายการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนี่นะคะ
หลุย นะฮะ แล้วก็กุชชี่
ก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ ก็เพื่อพัฒนาความรู้ทักษะของผู้นำการออกกำลังกาย ที่เป็นชมรมเครือข่ายของสำนักวิทยาศาสตร์ให้มีความรู้ความสามารถมีความเข้าใจนะคะ
โอเคไหมครับ ก็ใครที่ยังลงทะเบียนไม่เสร็จ
สามารถที่จะเป็นผู้นำได้เป็นอย่างดี
นะฮะยังไม่ได้ลงทะเบียน
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางนอกจากการมาพัฒนาแล้วเนี่ยก็สำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาก็มีการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ
นะครับเพื่อที่จะ ประกาศเก้าอี้หาย
นะคะ ซึ่งภายหลังเนี่ยก็จะมีการจัดทำ
เผลอแป๊บเดียวใครรับประทานเก้าอี้ไปแล้วฮะ
การดำเนินงาน ของชมรมนะคะ แล้วก็มีการ อาจจะมีการทำอบรมต่อในขั้นกลางนะคะ
นะครับ
แล้วก็รูปแบบการออกกำลังกายอื่นๆค่ะ
เป็นว่าเดี๋ยวท่านที่ยังไม่ได้เช็คอินรบกวนมานั่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมีการบรรยายพิเศษในช่วงแรกนะครับ
ครับแล้ว อย่างที่มา อบรมครั้งนี้นะครับจะเชิญชวนชาวราชบุรีมีวิธีการยังไงที่จะมาเข้าร่วม
อ๋ออยู่ข้างบนเวทีฮะ
เป็นกลุ่มหรือว่าเป็น สมาชิกในการอบรมครั้งนี้
ก็เนื่องจากว่าเราทำงานภายใต้เป็นเรื่องลักษณะของเครือข่ายนะคะ ก็หวังว่าชาวราชบุรีจะตื่นตัวนะคะ แล้วก็รวมกลุ่มกันค่ะ เป็นชมรมการออกกำลังกายใหม่ๆ ที่ทางสำนักวิทยาศาสตร์การกีฬาจะได้สนับสนุนได้ค่ะ ซึ่งก็จะสนับสนุนผ่านการทำงานของท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดราชบุรีค่ะ
ท่านครับแล้วกิจกรรมนี้จะมีจัดกิจกรรมต่อเนื่องไหมครับ
ในปีนี้นะคะ การอบรมจะสิ้นสุดที่ภาคกลางนะคะแต่ว่าในปีต่อๆไปเนี่ยค่ะก็จะมีการอบรมมาต่อเนื่อง
นะครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งประจำที่ได้เลยนะครับ ท่านใดที่
เพราะว่าโครงการนี้เราดำเนินการมาหลายปีแล้วค่ะ
ยังลงทะเบียนอยู่ก็ นะฮะเบรกไว้สักนิดนึง